โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย สัตว์ประหลาดผสมพันธุ์กัน โอ้โหไข่อะไรวะเนี่ยโอ้ยเจ้านั่นกระโจนกัดกันแล้วโอ้ยแป๊บเดียวตาย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Sea Monster City สร้างเมืองสัตว์ประหลาดใต้น้ำนั่นเองนะครับ เห็นแบบนี้ก็น่าจะนึกถึงเกม Dino Water World ที่เพิ่งเล่นกันไปเลยนะ เพราะว่าเป็นเกมค่ายเดียวกัน แต่สำหรับในเกมนี้จะเป็นการสร้างเหล่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดนะครับผมไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นก็น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการเลี้ยงสัตว์ประหลาดในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ มาตลาดก่อนเลยเพื่อน โอ้โห นี่มันอะไรเอ่ยปลาพันธุ์พิเศษ มา ฟักไปเลยเพื่อนโอ้โหขอดูไข่หน่อยสิ หน้าตาเป็นแบบนี้งั้นล่ะ เหมือนเป็นก้อนหิน ถึงเวลาการปล่อยให้เจ้า monster ว่ายน้ำอย่างอิสระปราบลงมาโอ้ จากนั้นก็ให้อาหารกันเหมือนเดิม เจ้านี่ก็เป็นตัวที่มีเขาเป็นตะเกียงงั้นล่ะปั๊บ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 ดูเหมือนว่าคุณจะต้องฝึก monster ของคุณ ไปต่อสู้เหมือนเดิม นี่วางลงไปครับผม การต่อสู้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน มาจัดไป เฮ้ย เป็นการสู้แบบว่าโจมตีป้อมอย่างนั้นเหรอ <laughs> มาคราวนี้ก็ไปเรื่อยๆ โอ้โห ชนกัน เจ้าเต่าหายไปแล้วเพื่อน up level ไปเลเวล4นี่ เฮ้ย ไอตัวเล็ก อย่าโดนไปซะ อัปเกรดเลเวลมาเลเวล5กันแล้วเพื่อน ทำให้สามารถเก็บเกรดได้อย่างมากมาย ดูสิ เฮ้ย จะเข้าไปโจมตีถึงฐานมาแล้วเพื่อน แต้มเราเยอะ จึ๊กจึ๊กโอ้ย เฮ้ย ป้อมของพวกนี้ต้องถล่มอย่างแน่นอน มาโอ้โหสองตัวก็เหลือเฟือครับผม เย่เรียบร้อย รับรางวัลไปเลยปลดล็อกเลเวล2มันซาโน monster เหมือนเป็นเจ้าเต่าเขียวแต่ว่าใส่ชุดเกราะซะด้วยนะ เราจะต้องทำการฟักเจ้าเต่าเขียวออกมาก่อน ปราบดูสิไข่หน้าตาแปลกประหลาดดีจริงๆ มาเหมือนเดิม เราก็ต้องสร้างฐานไฟให้เจ้านี่อาศัยอยู่ให้ได้ ฟักไข่ตรงนี้ไปเลย ดูหน้าตาหน่อยสิ นี่ก็คือเจ้ามันซาโนเป็นเต่าที่ใส่เกราะหุ้มหลังอีกทีหนึ่ง defense น่าจะสุดยอดไปเลยนะเจ้านี่ไหนดูสิจิ๊กซอว์เนี่ยผมเราสามารถมาเปิดจิ๊กซอว์เพื่อหาสัตว์ประหลาดตัวใหม่กันได้นะ มาเลยเพื่อนเจ้านี่ดูสิโอ้โห ปลดล็อกสำเร็จฉีกซองกันเลยวู้2ดาว เหมือนเจ้าโมซาซอรัสเลยนะธาตุน้ำอย่างนั้นล่ะโอ้โหยังไปไม่ถึงอุ้ยการต่อสู้ที่ไปแบบว่าโคตรหลายทวีป ยิ่งใหญ่จริงๆ ไป battle เริ่มมาปุ๊บ นี่ level up ไปก่อน เรากำลังจะสู้กับ เจ้าปลาหัวโคมไฟ เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยแบบว่า นี่ไปก่อนเลยเจ้าเต่า เฮ้ย เจ้านี่ด้วย อีกตัวหนึ่งนี่เรียกได้ว่าใช้ถึง 500 แต้มกันเลยนะ งับ เต่าปะทะสุดยอด เฮ้ย เจ้าเต่ายักษ์ใจเย็น ตอนนี้เราอาจจะต้องรีบเก็บแต้มให้ได้ 500 กว่า เพื่อจะปลดล็อกเจ้าตัวใหม่ออกมาให้ได้ สู้ไหวอยู่ เอาละตัวเดียว ไปเพื่อนทำลายป้อมโบเอ้า โอ้โห เลือดไม่พอ ไปแล้วเพื่อน โอ้โห ตัวนิดเดียว แต่ความแข็งแกร่งน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ สงสัยต้องไปอัปเกรดเลเวลเพิ่ม งับ ดูสิ เฮ้ย รุนแรงอยู่เพื่อน ตอนนี้ก็ปล่อยไปรัวๆ <laughs> แม่ฐานของมันนี่ไม่เหลืออย่างแน่นอน ถล่มฐานของมัน อย่า จึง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 โอ้ย เลือด เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว <laughs> สุดยอด ถล่มไปเฮือ 1,300 ครับผม โอ้โห ปลดล็อกเจ้านี่ เหมือนเป็นปลาโลมา ใส่เกราะนะครับ ตอนนี้ซื้อเจ้านี่ มันอาจจะมีประโยชน์ก็เป็นได้ มา ฟักไปเลย ไข่ดันกลายเป็นหน้าตาเหมือนหินแบบนี้ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ นี่ก็คือภารกิจที่เราควรจะทำมันซาโน่อัพให้ถึงเลเวล 4 กันให้ได้ ปั๊บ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  สำเร็จภารกิจเราก็ไปต่อสู้กันต่อเลย ไป มา คราวนี้ก็ปล่อยแบบว่าตัวธรรมดาธรรมดาไปแล้วกันนะ ปล่อยแบบเรื่อยๆ ยังไงก็ชนะอย่างแน่นอน หลังจากอัปเกรดจะบอกว่าเจ้าเต่าของเรามีร่างกายที่ใหญ่โตเอาเรื่องกันเลยทีเดียว โอ้โห ฝั่งนั้นก็ใหญ่เอาเรื่องเหมือนกัน มา ปล่อยไปเรื่อยๆ เราเน้นแบบว่าการจู่โจมที่ว่องไวทำลายฐานให้รวดเร็วเลยแล้วกันนะ อย่า บึ้ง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 โอ้โห ฐานจะไปแล้วเพื่อน เรียบร้อยครับผม มา 1,600 พร้อมกับ 10 เจม คราวนี้ปลดล็อกอะไรเอ่ย โอ้โห หน้าตาเหมือนปลาหมึกผสมกับปลาปักเป้าอย่างนั้นล่ะ20 เพชรสร้างไปด้วยละกัน อู้ไข่เป็นแบบนี้ มีหนวดปลาหมึกอยู่ข้างๆไข่ซะด้วยนะ ตอนนี้นะครับผมเราสามารถผสมเจ้าเขากับมันซาโน่ ที่ผสมพันธุ์นี่เลยเจ้านี่ เอ้าต้องยกระดับให้ถึงเลเวล 11 กันก่อนเพื่อน เงินของข้าไม่มีครับผม งั้นก็ขอเปิดกล่อง นี่เอาเงินแล้วก็เอาเพชรแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เรียกได้ว่า มีเพชรแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งที่สามารถน่าจะอัปเกรดเจ้าตัวนี้ได้แล้วปราบปราบ เลเวล 11 เดี๋ยวผมผสมกับเจ้าเต่าตัวนี้เลย เอ้าเลเวล 11 เหมือนกัน <laughs> เงินจะพอไหมเนี่ย เกือบไป เปิดหีบกันอีกแล้ว <laughs> ปะกลับไปอัปเกรดเจ้าเต่ากันเลยเถอะอู้นี่ไง เก็บได้ครั้งละ 7,500 กันด้วย จากตรงนี้ เฮ้ย เรียบร้อย โอเค สัตว์ประหลาดผสมพันธุ์กัน โอ้โหไข่อะไรวะเนี่ย ประมาณไม่กี่วิ เหมือนจะเป็นไข่ไฟ วางไปเลย ใช้เวลาแป๊บเดียว เฮ้ย มาแล้ว ฟักออกมา ไปเลยเพื่อน บริง <laughs> เจ้าเต่าอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ได้เวลาการสร้างที่อยู่อาศัยแบบ water นี่เป็นน้ำนะครับผม ปริง เรียบร้อย เอาเจ้านี่มาวางกันเลย แล้วก็จบการต่อสู้ต่อไป ดูสิ ไป คราวนี้พูดเลยว่าพลังโคตรแข็งแกร่งอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวโคตรใหญ่ เฮ้ย โอ้โห ใหญ่แล้วเหรอเนี่ย น่าจะขนาดใหญ่สุดในการ up level เรียกมาให้เยอะๆ โอ้โห มันออกมาถี่เหมือนกัน มีเท่านี้ยังไงก็น่าจะชนะอย่างแน่นอน เอ้า ตัวใหม่ มันออกมาแล้วเจ้าหนวดปลาหมึกทำลายฐานมัน อย่าบึ้งบึ้งโอ้ยโจมตีแรง เฮ้ย แม่สองตัวก็เอาอยู่แล้วมั้ง 1,900 ดูสิ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย สัตว์ประหลาดหลังครีบหนาม ปลดล็อกมาแล้วเรียบร้อย ใช้กี่เพชร20 เพชร ชื่อบอกว่าเป็นเฮาชาร์กอะไรสักอย่าง เป็นฉลามอย่างนั้นเหรอ มีหนวดซะด้วยนะ มีเป็นพวกปลา VIP จากอีกเกมหนึ่งกันด้วยดูสิ ตอนนี้เราสามารถเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาได้แล้วโอ้ยไฮดราอัปเกรดเลเวลปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวเราจะลองอัพตัวนี้จนเป็นเลเวล15 กันเลยดีไหม น่าจะดีเหมือนกันนะ อยากจะรู้ว่าจะเปลี่ยนร่างเป็นยังไงเอ่ย เอาละตอนนี้ก็เก็บเงินมาได้ระดับหนึ่งกันแล้วนี่อัปเกรดคือจึ๊บจึ๊บโอ้โห10,000ยังไม่พออีกแป๊บหนึ่งโอเคได้แล้ว มาอัพเพิ่มอัพเพิ่มเฮ้ยโอ้โหเลเวล15ยกระดับปะต่อสู้กันต่อเลยเลเวลที่5เอ้ยเดี๋ยวก่อน หรือว่าเรายังไม่ได้ใส่เข้าไปนะ ถึงมีอยู่แค่2ตัวตรงนี้ อ๋อ นี่ไงการจัดทีม โอ้โห ก็ว่าอยู่ จัดทีมเข้าไปเรียบร้อย ดูสิ102 เดี๋ยวผมรอแป๊บรอแป๊บ ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เจ้านี่ท่าทางจะโหดน่าดูกันเลยนะ ไปเจ้าคราเครนส่งมาแบบเยอะๆต่อสู้กันหน่อย โอ้ยเจ้านั่นกระโจนกัดกันแล้วโอ้ยแป๊บเดียวตาย ส่งแต่เจ้าคาเค้นมาเยอะๆ ก็น่าจะชนะแบบชิวๆ ใช้แต้มไม่ค่อยเยอะกันด้วยนะ102กันเอง ไม่ใช่คาเค้นสิ ไฮด้าใช่ไหมเอ่ยเมื่อกี้นี้ โอ้โห มางับโจมตีโคตรแรง <laughs> เฮ้ยเร็วๆ บราบเรียบร้อย รู้เรื่องปลดล็อก โอ้โห ตัวนี้ครับผม เจ้าฉลามปากแบบว่าเหมือนใบเลื่อย เฮ้ย มาผิดเกมหรือเปล่านะตัวนี้ 650 <laughs> เหมือนมาผิดเกมกันเลยสำหรับเจ้านี่เรายังไม่ได้ทำการสร้างออกมาเลยงั้นสินะ นี่โอ้โหไข่โคตรสวย แล้วก็ผสมเจ้าตัวเขา นี่ตัวเขากับเจ้าไฮด้า ไป โอ้โหออกมาเป็นไข่แบบเดิมอีกแล้วสำหรับในตอนนี้ก็สู้ต่อเลยละกันเนี่ยผมไปเหมือนเดิมเจ้าไฮด้าครับผมการต่อสู้ในเกมนี้ค่อนข้างจะชักช้าเล็กน้อยนะอยากจะได้ตัวนี้เหลือเกินอุ้ยสี่เท้าค่อนข้างจะเท่ไปเลยเพื่อนงับเอ้าตายโอ้โหเจ้านี่มีฟันที่แหลมคมเอาเรื่องเนี่ยผมต้องแบบว่าช่วยกันลุมตีนิดหนึ่งถล่มฐานมาเลยเพื่อนอย่าอุ้ยโจมตีทีแบบว่าเกิน500บึ้มบึ้มเหลือ6 <laughs> เรียบร้อยชนะใสๆเย่ 2,500ได้จนได้เจ้าตัวนี้อู้เท่จริงๆดูสิ20อย่างนั้นล่ะพลัง137ฟักไปเลยหูยดูไข่สวยงามเอาเรื่องเจ้านี่ใช้เวลาไม่นานนะครับผมในการฟักเร่งความไว มา ปริงลงมามาแล้วโลมาครับผมไว้ตรงนี้แล้วก็ฟักไข่ออกมาเลย ตัวสุดท้ายต้องใช้แบบว่าถ้าสายฟ้าไม่มีปัญหาเหมือนกันโอเค ออกมาเลยเพื่อนโอ้โห สุดยอดจริงๆสัตว์ประหลาดคราวนี้มีค่อนข้างมากมายเลยนะอัปเกรดเลเวลเจ้านี่นิดหนึ่งปั๊บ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 ให้เป็นเลเวล11โอ้โหตัวใหญ่ขึ้นเยอะ <laughs> เจ้าปลาโลมากันด้วยปั๊บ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  ใหญ่ขึ้นโอ้โหดูพุงพุงอ้วนๆเฮ้ยตัวนี้มันหลับ <laughs> เฮ้ยน่ารักดีนะเนี่ยนี่มาแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งปลาโลมาได้ไหมเอ่ยเอาไม่ได้เอาเจ้าเต่าออกก่อนนี่โลมาตัวนี้ออกใส่ตัวใหม่เข้าไปแทนลุยดูสิแต่ละตัวใช้แต้มไม่เยอะเอ้ยมันมาแล้วจ้าเจ้าปลาโลมาตัวยักษ์ดูกันว่าพลังของฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่เหนือกว่ากันไปงับงับ กัดเข้าไปเรื่อยๆโอ้โหไหวอยู่โอ้โหใช้ได้นะเนี่ยเจ้าโลมาของเรา ส่งตัวนี้มาแล้วไปฟรึบ ตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วโอ้โหเจ้าปลาหัวโคมไฟมาทำไมวะเนี่ย มาโอ้โหสู้ไม่ได้แป๊บแป๊บตายโอ้โหดูขาของเจ้านี่สิแม่เป็นการเดินที่แปลกพิสดารไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเฮ้ยพุ่งชน ดูสิพลังในการทำลายป้อมจะขนาดไหนกันเอ่ยเฮ้ยจะบุ้งโอ้โหยังไม่แรงเพราะว่าเลเวลยังไม่เยอะนั่นแหละกัดไป แรงอยู่สำหรับเจ้านี่ช่วยลุมทำลายฐานมันอย่าเรียบร้อยเป็นผุยผงสุดยอดไปเลยไอ้เต่ามาจากไหนวะเนี่ย <laughs> เป็นตัวที่เราเคยปลดล็อกกันไปในเกมที่แล้วมาเฉยเลยนะโอ้โห อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก <laughs> คราวนี้ก็ยังมีอีกโอ้ หลายตัวที่สวมเกราะแปลกๆนะครับผมแทรกๆกับตัวธรรมดาไปด้วย อัปเกรดตัวนี้เพิ่มปั๊บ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  ใหญ่ขึ้นโอ้โหจริงด้วยแม่ไอตัวนี้ขี้เซาเหลือเกิน ไข่ฟักเสร็จแล้วไปก่อนเลยคราวต่อไปผสมพันธุ์ตัวไหนเอ่ยมาว่ามาเลยเพื่อนเจ้านี่กับเจ้าเต่างั้นล่ะปริง เป็นภารกิจเพราะฉะนั้นก็ทำไปก่อนโอเคฟักลงไปแล้วคราวนี้เราขออิสระกันเองแล้วกันนะไอ้เจ้านี่เอ้าเดี๋ยวก่อนต้องให้เป็นเลเวล11จริงๆจะบอกว่าเจ้านี่ก็มีพลังที่โคตรจะแข็งแกร่งเลยนะเราควรจะอัพให้ไวที่สุดเพราะว่าเป็น2ดาวปริงปริงปริง เก็บตังไว้อัปเกรดเจ้านี่ปั๊บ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 ใหญ่ขึ้นหรือยังเอ่ยใหญ่ขึ้นเล็กน้อยต่อสู้อีกสัก1ด่านละกันเฮ้ยมันออกมาแล้วส่งเจ้านี่ไปสกัดกันก่อนรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะลองใช้เจ้าปลาโลมากันบ้างเดี๋ยวผมไปโลมา เป็นการรวมพลังของเหล่าสัตว์ประหลาดที่ใช้ได้กันเลยทีเดียวเอาเฮ้ยเอาตายไปแล้วตัวหนึ่งมีแค่จำนวนเท่านี้จะสามารถทำลายฐานของมันได้หรือเปล่าเอ่ยโอ้โหโอ้โหแรงแรง28เป็นผุยผงมีเจ้าไฮด้าตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วนะเย่ปลดล็อกเจ้านี่โอ้โหเกราะโคตรเท่ไหนดูสิโอ้ย800แม่เหมือนเป็นสัตว์ประหลาดผู้กล้ากันเลยเจ้านี่ก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวเราขอทำการผสมสิ่งมีชีวิตแปลกๆอีกสักหนึ่งทีละกันเอาละตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเก็บเงินจนสามารถอัปเกรดเจ้านี่นี่ปั๊บปราบเลเวล11กันแล้วเราจะผสมเจ้าตัวไหนกับตัวไหนกันดี ถ้าเป็น2ดาวก็จะมีเจ้านี่กับเจ้าตัวนี้อย่างนั้นเหรอโอเคตัดสินใจแล้วเราจะผสมเจ้าคล้ายๆโมซาซอรัสผสมกับเจ้าสัตว์ประหลาดสี่ขาเฮ้ยโอ้โหไข่ฟองนี้ประมาณ25 นาทีฟักออกมาไว้ก่อนปริงตัวที่เราเคยมีแล้วขายทิ้งดีไหมนะขายไปเลยละกันโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราคงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการทำตอนหน้านะครับผมเอาเฮ้ยผสมร่างตัวใหม่ได้เฉยเลยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ